จ๊ะเอ เก่งจังเลยพุฒิแม่อยู่นี่ไง เดี๋ยวหล่อเลยลูก เก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ
มองข้างล่างครับ
ไม่เป็นไรค่ะเขา มีรถด้วยนะครับ นี่รถเห็นไหมครับ โอ้โห มานั่งรถเลย เดี๋ยวน้องพิมพ์ก็ตัดด้วย น้องพิมพ์ตัดไหมคะ ทรงเดียวพี่พุฒิเอาไหมคะ จ๊ะเอ เก่งจัง นั่งดีๆลูกนั่งตรงๆ
พี่เขาก็ตัดเพื่อนก็ตัด ลองทรงยาวใช่ไหมครับ จะเดินก็ได้เดินอ้อมถ่ายจากข้างหลังก็ได้
ขึ้นเลยเงยขึ้นเลย หล่อจังเลย
คอนิดนึงลูก
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจักรจีนิดนึง
จ๊ะเอ๋
เงยก็อย่างนี้เงยก็อย่างนี้ นี่เลยลองแบบ
คนนี้มาทำอะไรคะ คนนี้ตัดไหมคะ ตัดไหมคะ
ตัดเองใช่ไหม
ไม่เคย
อาบน้ำแล้วก็ตัดไม่เคยตัด นี่เป็นเรื่องเป็นราวเข้า ร้านตัดอย่างนี้เลย
ครับลูก
โอ้โห
พุฒิแม่อยู่นี่ไง เดี๋ยวหล่อเลยลูก
โอ้โหวันนี้ครั้งแรกที่พุฒินะครับมาตัดผม ที่เข้าร้านตัดผมนะครับปกติแม่มิ้นก็จะเป็นคนตัดนะเอียงซ้ายเอียงขวา รีบ
เก่งมากครับ โอ้โห หล่อเลยครับ เงยหน้าหน่อยลูก เงยหน้า เขาจะคันนิดนึง อ้าว
หลังจากตัดผมแล้วเป็นไงบ้างครับ
ไหนหวีข้างหน้ายุ่งแล้วนะเอาให้หน่อยเร็วหมุนให้หน่อยพี่หมุน
โอ้ ชื่อร้าน
เดี๋ยวลงข้างล่างนะคะ1 กุมภาลงข้างล่างตรงอินเด็กซ์นะคะ
ครับ
อ๋อโอเค
โอ้วันนี้พี่พุฒิมาตัดผมที่
ไหนได้
เซ็นทรัลรัตนาครับ
<laughs> เอาไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไป
ร้อง
ไปเดินไป
กุมภาเจอกันข้างล่างเลยค่ะ
ครับผม
ล่างฝั่งเด็กนะคะ
อยู่ชั้นหนึ่งติดกับท็อปเลย
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่ะ เอาหวีไม่เรียบๆหน่อย
ไป โอ้
อ่ะนะแม่พาไปหย่อนเหรียญ นี่หวีผมพี่พลอยดีกว่าเหรอ
โอ้ตัดผมแล้วนะครับหล่อจังเลยครับโอ้หล่อจังเลยวันนี้พุฒิตัดผมแล้วนะครับ วันนี้พุฒิครั้งแรกนะครับมาตัดผมที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ จบคลิปแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่พุฒิพริ้มทีวีนะครับ